Can you bring some new shit?
แจ็คพามา10มันฟรีไปแล้ว1อันนี้ผมต้องกลัวไหมเนี่ยถามจริง ผมไม่ได้กลัวนะเว้ย
เย่ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยนเย่ two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap ไอ้เชี่ยแน่
จะเอามากี่คนก็เรื่องของเขาครับไอ้เหี้ย
She said the difference and furious
ถ้ามันแบบ <clears throat> มันไม่นึกถึงคำที่ตัวเองเคยพูดอ่ะ
แล้วกูเหี้ยแล้วทำไมมึงต้องเครียดตั้งกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือนฉันได้เลียแฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆน้ามันเงินแม่มึง แต่วันในวันสวยมึงจริงกูมองเห็นฮีอยู่บนหน้ามึงมึงอยากได้คอนเนคแต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังจากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้ทำ when I say so กูจะทิ้งไว้กลางทางมา potato โอ้กูโดดขึ้นบนรถ 4D แม่งอย่างลึกถ่ายรูป
ขอบคุณ50 ดาวด้วยครับ
ตอนที่โดมเห็นเธอชอบกูบอกฮึบฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึกกูนั่งมากับ G ส่วนตัวกูชื่อว่า J U N O G เคยอยู่ speaking on my name they don't really know me
ทุกคนใครที่ติดตามก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าใส่เพราะอะไรนะครับ มันไม่ใช่มาได้มาด้วยความอะไรหรอกครับ รู้กันอยู่แล้วใครที่ดูอ่ะ
ณัฐวุฒิยูฟ่าเซน50 สตาร์เย้ดีครับพี่บ๊อบผมบอส Lucky คนต่อไปฝากตัวด้วยครับพี่บ๊อบ
สวัสดีครับน้องณัฐวุฒิขอบคุณนะครับ เฮ้ยแล้วผมบอกอะไรอย่างนะเว้ย ลุงเป็นคนบอกให้ Lucky ไปใส่สูทขาวนะบอกว่า Dg มันไม่พร้อมแล้ว อย่าลืมนะอันเนี้ย ลุงแม็กเป็นคนพูดนะอันนี้เผื่อจำไม่ได้
ไปพี่โดไปรถเอ้ยเอารถผมไปเดี๋ยว
เบิกไม่ได้
ว่าไงครับ
ไปหาย้อนดูก็ได้ไอ้เหี้ย ไอ้พวกคนดูที่มาลำเนี่ย นะ
ไม่
เดี๋ยวเช็คบ้านชั้น3มัน โอเค ไอ้เรื่องตีไม่พร้อมเหรอครับผมไม่ได้จะตีตอนไม่พร้อมนะ ผมทำให้เขาไม่พร้อมเหรอ เขาเอาคนออกทำให้ตัวเองไม่พร้อมเองหรือเปล่า อ่ะแล้วลุงแม็กเป็นคนพูดอ่ะ ไอ้เหี้ยกูผิดเลยอ่ะ หน่วงจัด ผมเป็นคนผมเลือกที่ทำให้เขาไม่พร้อมเหรอเลือกไปตีตอนเขาไม่พร้อมเหรอไม่ใช่นะเว้ย <coughs> เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยใครมาคุยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใครขับรถมาคุยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยอย่าแกล้งลืมอย่าแกล้งลืมดิไม่เอาดิ มันไม่เท่เข้าใจปะ อย่าแกล้งลืม นะครับไอ้พวกเด็กลำนะ จำไว้นะ
ก็
แล้วก็จะมีคนไปไอ้เหี้ยด่าแม่งไอ้เหี้ยด่า OC ด่าสตรีมเมอร์กูด่าคนที่มาลำนะครับ แล้วกูพูดความจริงหมดด้วย เดี๋ยวให้กูพูดมากกว่านี้ เอาไหม
ได้ครับไหม
เฮ้ยมึงกดเบิกรถกันได้ปะ
พี่ไม่ได้ครับ
เออใช่ปะ
เขาน่าจะกำลังเซตสคริปต์อยู่
โอ้ย เหี้ยนี่ <coughs> เดี๋ยวถ้าผมพูดอะไรผิดอะมาแย้งได้เลยนะเว้ย โอเคปะ
เซฮิสตาบอยเซน100 สตาร์อย่าให้กูบ้าเดี๋ยวจะหาข้อแก้ตัวไม่ทัน
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ผมผิดอะไรอ่ะในเมื่อเขายังไม่พร้อมเขายังไม่ได้ใส่ไง <coughs> ถูกไหมล่ะ ผมพูดไม่ถูกตรงไหนวะ ในเมื่อเขาไม่พร้อม เขายังไม่ควรได้ใส่ไง ถูกไหมล่ะ ผมพูดผิดตรงไหนอะ
สวัสดีครับพี่ ขอเข้าแก๊งหน่อยครับพี่
มันคือเรื่องจริงเว้ยแค่มึงรับให้ได้แค่นั้นเอง มีทุกอย่างมีหลักฐานหมดที่สิ่งที่พูดมา มีมูลมีเหตุมีผลหมด เฮ้ยตัวเป็นไรอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
ชุดบั๊ก เตียงไปไหน
ไปชุดไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมเห็นไอ้พวกเด็กที่ลำอ่ะ
สวัสดีครับ
เด็กที่ลำต่างๆอันนี้คือผมไปเห็นมาด้วย ที่บอกว่า
เจยีสตาร์บอยเซน100 สตาร์อย่ามาบ้าใส่กูมากๆเดี๋ยวกูบ้ากลับอ้าปากเปิด
กินข้าวแป๊บนึง
ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่
ไอ้ที่เด็กมันลำบอกว่าอะไรอะถ้า Dg ตี LK ตั้งแต่แรกมึงไม่ได้เกิดแล้ว มันก็จริงเว้ย แต่มึงอย่าลืมดิ story คือ story เว้ย มึงเลือกที่ทำแบบมันเอง มันแต่ละคนการเล่นไม่เหมือนกันเว้ย
เฉยๆดิ
ทำไมกูต้องทำแบบมึงเหมือนมึงทุกอย่างหรอ แต่สิ่งที่มึงทำอ่ะ มึงมาหน้าบ้านกู
สองล่างอ่ะ
มาทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่หน้าบ้านเว้ยเขามาทำหน้าบ้าน เขามาทำหน้าบ้านทางหน้าโรงพยาบาล
หน่วยสวิตบ้านนะครับขออนุญาตกินข้าวนะ
ถูกไหม มันต่างกันเว้ย คนดูเราก็ใช่ย่อย คนดูเขาก็ใช่ย่อย พอๆกันน่ะไอ้เหี้ยด่ากันไปด่ากันมา ถ้าเห็นอะไรอย่างนี้อย่าพยายามอย่าไปคุยครับ จริงไร้สาระเสียเวลาด้วย เสียสุขภาพจิตตัวเราเองเปล่าๆครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเชื่อพี่ โอเคอะ ตอนตีกับซิกซิกที่ซิกซิกมาคุยก็มันก็เลือกได้ตีขอก็ได้ ขอตีกับกูก่อนก็ได้ก่อนจะตีกับซิกซิกอะก็ทำได้ทำไมไม่ทำอะ เห็นไหมล่ะ คือใครจะพูดอะไรเขาพูดได้หมดครับทุกคน นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหมายถึงแบบพวกคลิปต่างๆตาม YouTube อะ คือผมไม่ต้องผมนานๆผมจะพูดทีไว้ผมไม่ค่อยอยากพูดหรอกเพราะผมเห็นแบบแชทด่ากันแบบเลื้อน โถมกันตามสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย ตามช่องแชท YouTube เงี้ยอย่าไปสวนเลยครับเชื่อผมเถอะไร้สาระเว้ย ด่ากันไปด่ามาไม่ได้หรอก เขาจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไปดิเนี่ยสิ่งที่เขาพูดมา สิ่งที่เด็กเด็กแชทเขาพิมพ์มาผมก็บอกให้หมดแล้วไง ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยเราก็มีเหตุผลของเราเว้ยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเถียงเว้ยใช่ปะ
พี่บ๊อบสวัสดีครับพี่ชายใหญ่
เดี๋ยวครับ
คิดถึงพี่เองเลย
พี่บ๊อบสวัสดีครับ
ไปไหนมาพี่คิดถึงพี่ที่สุดขอก่อนทีแล้วกัน
ไปพักผ่อนมาดิเมื่อวานอ่ะ รู้อยู่แก่ใจใช่ครับ
คิดถึงพี่สุดๆเลยอ่ะพี่
ทำให้คนอื่นเขารู้หรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องมันเกิดมาจาก
อะไร
ม้าเปลี่ยนหน้าเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนหน้าเดิมไปโกนหนวดไปตัดผมมาไงช่างแม่งบอกว่า ไอ้ช่างมันเสือกโกนหนวดไงหลับไปเผลอหลับไง
เย้ หล่อเลย
ไม่ไหนไม่ได้ดิ
ตัดผมมาแม่งโกนหนวดออกหมดเลยเฮียโคตรเซ็งอ่ะ
นี่ก็บอกที่บอสบอกอะ ผมแดงอะผมแดง
เอาพี่ตัดไอ้นี่ออกแล้วเหรอไอ้หลอดอะ เส้นก๋วยเตี๋ยว
ไอ้เหี้ยโป้งตัดผมเลยมึงเนี่ย
แล้วสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมไม่ได้แซะสตรีมเมอร์นะผมด่าคนดูที่แบบ มานั่งรำกันนะอย่าเข้าใจด้วยนะครับถ้าจะตัดไปอ่ะตัดไปให้หมดด้วยนะเว้ย แล้วผมฝากอีกเรื่องหนึ่งนะไอ ผมไม่ได้กีดกันนะเรื่องของการ อันนี้ผมฝากถึงตอนเนี้ยผมมั่นใจเว้ย ช่องโมเมนต์ต่างๆอ่ะคือยังไงก็มีแน่ๆที่เข้ามาดู stream ผมอ่ะ <coughs> รบกวนด้วยนะครับคลิปไหนที่จะทำให้เกิดดราม่ารบกวนปิดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับโอเคนะ ผมไม่ได้ห้ามนะเว้ยจะทำมาหากินหรืออะไรเงี้ย ผมไม่เคยขัดอยู่แล้วอ่ะให้ทำได้เต็มที่เลยเว้ย แต่อันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงจะเกิดดราม่าปิดแชทให้ด้วยนะครับ อันนี้ฝาก จะได้ไม่มีปัญหานะครับ
รักอ่ะสมรักคำสิงอ่ะรู้จักหรือเปล่าเนี่ย มวยจะสีอ่ะมวยจะสีอ่ะรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
เอาละครับจังหวะนี้
รู้จักเปล่า
ฝ่ายขนุนครับผมรัวหมัดใส่สติ๊กแล้วครับจังหวะนี้แล้วสติ๊กวิ่งหนีออกวงครับจังหวะนี้แล้ววิลนิกดับแล้วสวนกลับครับผม โดยหมัดยงชุนของเขาแล้วจังหวะนี้โดนไข่แล้วจังหวะนี้เป็นการวัดกันครับ เอาละครับ จะได้หรือเปล่า
โอ้ยหนุนโดนพุ่ง
ชนะสติ๊ก อย่างรวดเร็วครับแล้วหมัดจรวดของขนุนทำเอาสติ๊กนอนกองไว้กับพื้นครับ แม่
ไม่ต้องกรีดครับไม่ต้องกรีดขอเสียงหนะครับ
ทำไมมันดูแหลกๆวะแหลกปะทุกคน
ก๊อต
หรือว่าปกติ
เยสกี่ทีอะก๊อต
ซื้อที่ชูมาเลยซื้อที่ชูมาเลย
มึงโม้ปะเนี่ยมึงโม้แล้ว
หัวใจหน่อยเว้ยหัวใจหน่อยเว้ยคนดู กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยหัวใจหน่อยเว้ย
ทำไมร่างเป็นงั้นล่ะ
เสียงมึงเบาอ่ะ โอ้ย ถ้าบอสเห็นนี่บอสงอมเลยน่ะบอสตีไป40-50 ทีมึงตี2 ทีติดอ่ะนะ เวอร์จัด2 ทีเฮีย
อันนี้ใครเนี่ยหน้ากากติงตองเนี่ย ตายแล้ว ยัง
วอบ้านวันนี้ครับนี่ไงกำลังวอจะวอบ้านแล้วเนี่ย ไม่ผมพูดสิ่งที่มันเป็นเหตุผลเว้ย มันคือเรื่องจริงเว้ยในมุมมองของเราเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาดูอ่ะที่ไม่ใช่แบบที่ไม่เคยได้มองมุมมองของ Lucky อ่ะ ก็ควรจะเปิดใจบ้างเว้ยเฮียไม่ใช่ฟังแต่มุมมองของตัวเองแล้วมาพูด